จริงเลย บ้าเหรอหวาน วันนั้นเรายังโทรคุยกันอยู่เลยหวาน ปรากฏหวานเป็นผู้ชายซวยเลย ซวยเลย ซวยเลย ตกลงหวานเป็นผู้ชายผู้หญิง ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นแบบที่ซันบอกจริงๆนะ ผมก็จะพูดว่า แฟนชื่ออะไรซัน ต้อง โอเค ต้องครับ ก็ มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากมอบเพลงนี้ให้ ไม่รู้ว่าเอ่อ มันจะ แทนความหมายอะไรที่สุดในชีวิตเขาหรือเปล่า ผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าเขาตั้งใจ แล้วก็อยากให้ผมเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่ ร้องเพลงให้ต้อง กับเพลงนี้ครับ เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ให้ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียม เทียมเท่าเธอ ฉันโชคดีที่เธอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เพียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่ยึดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไร สถานใด ตั้งหัวใจฉันมีเธอ เพียงคนเดียว ครับก็ สมมุติว่าต้องได้ฟังผมไม่แน่ใจว่าต้องได้ฟังจริงๆอยู่หรือเปล่าก็อย่างน้อยๆผมเชื่อว่าซันเขามีความรู้สึกดีๆกับต้องอย่างมากๆต้อง เอ่อเอาเขานอนแล้ว สบายใจละ โอเคโอเคให้เขาพักผ่อน สมมุติว่าซันก็ฟังแทนต้องก็แล้วกันผมเชื่อว่าซันให้ความรู้สึกดีๆกับต้องแน่ๆไม่ว่าจะด้วยแบบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่คนเราอย่างที่บอกคือความรักมันไม่ได้มันไม่สามารถจำกัดได้ ความรักมันก็ไม่ได้เลือกว่าเราควรจะต้องรักเมื่อไหร่หรือจะรักตอนไหนแต่เรารู้ว่าเรารัก แล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างแล้วแล้วก็อย่างที่ซันมาเล่าให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ในตอนเนี้ยฟังผมเชื่อว่า ทุกคนก็มีความรู้สึกเดียวเหมือนกันคือเฮ้ยเรารู้สึกดีว่ะ ทำไมซันถึงรักต้องทั้งๆที่อ่ะสมมุติเรามองว่าเป็นเพศเดียวกันแต่เขารักไงก็เพราะว่าเขารักถูกเป้า เราจะไปห้ามเขาหรอ ก็เขารักเออ ใช่ป่ะเสร็จแล้วแล้วผมเชื่อว่าที่ต้องมาเล่าให้ทุกคนฟัง ต้องก็ต้องการเอ้ยโทษที่ที่ที่ซันมาเล่าให้ทุกคนฟังคืออยากจะสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยผมจะทำยังไงดีผมอยาก อยาก อยากไม่อยากเสียเขาไป